วันนี้เราจะมาสุ่ม AK มังกรนะทุกคน ซึ่งผมจะยอมเสียเพชรนะ เพื่อสุ่มไอ้เจ้า AK มังกรนะทุกคน อุ้ยผมจะได้ไหม ถ้าผมได้นะ ใครที่มาดูคลิปนี้ ฝากกดติดตามให้ด้วย สำหรับคนที่มาดูคลิปนี้นะ แต่ถ้าพวกมึงไม่ดู ก็ไม่เป็นไร กูไม่ได้บังคับพวกมึง โอเคนะ ผมจะพยายามให้พวกมึงหยาบนะทุกคน โอเค let's go เริ่ม 1 2 3ไป ตาแรกมาก็หมุน โอเคครับเกลือ ไป ได้ของมาเดี๋ยวไปย่อยก็ได้ อุ้ยเกือบอยู่ เกือบอยู่ เกือบอยู่ อุ้ยเกือบได้เคมังกรทุกคน เห็นปะ เกือบได้เคมังกร เฮ้ย ผมได้AKมังกรแล้วทุกคน โอ้ my god AK มังกรทุกคนดูดิ ผมได้AKมังกรทุกคน โอ้ my god ดีว่ะดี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 ใจมากเลยทุกคน โคตรดีใจเลยว่ะ ผมได้AKมังกรเว้ยทุกคน ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะทุกคนแม่งไอเชี่ยหมดไปแค่1,000เพชรเองนึกว่าจะหมดเป็นหมื่นเพชร มาเราจะ up level กัน นี่ขั้นแรกมีอยู่30กว่าเพชร เราจะไป up กันนะคน โอ้ยตื่นเต้นมากคน ผมได้AKมังกรแล้ว ผมสุ่มUMP นะ จะได้ skin ปืน up ก่อน up ก่อน up ก่อน โอ้ยดีจัดเลยดีใจจัด ดีจัดดีจัด โอเคนะ อุ้ยดีใจดีใจว่ะ ผมดีใจมากๆทุกคน อุ้ยผมได้AKมังกร อุ้ย อุ้ยโอ้โหทุกคน โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่หน้า ซื้อหินนะทุกคน เราจะมาซื้อหินกันป่ะ ไม่ต้องไปกลัวอะไรมาก ซื้อไป เราจะอัพถึงเลเวล7เลยนะ ไม่ต้องกลัวนะ เพราะว่าเพชรตอนนี้เราเยอะจัดนะทุกคน เยอะจัดไม่อยากเชื่อจะได้AKมังกรนะ ผมก็ยังคุยกับตัวเองอยู่ โอ้โห แม่งไม่อยากเชื่อได้AKมังกรนะทุกคน โอเค โทเค็นอัพได้ยังวะ โอเค อัพไปละ ต่อไปก็50 160โอเคเราอัพได้เลเวล2แล้วนะคน ไป เราจะสุ่ม UMP ได้ไหม สุ่ม UMP กันดีกว่า ถ้าผมได้นี่คือแม่ง เดี๋ยวผมทำคลิปอัพเลเวลแล้วกันนะ สุ่ม UMP ก่อน อย่าเพิ่งอัพแล้วกันนะ สุ่ม UMP สุ่ม UMP เฮ้ย อย่าเพิ่งน่ะ ยังไม่หลอกฉันใช่ไหมล่ะ โอ้ย เกือบแล้วด้วย UMP โอ้ ได้หินมา ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ผมได้ Booyah Day แล้วทุกคน โอ้ my god ผมได้มันแล้ว ไอ้เจ้าปืนนี่ ปืน UMP Booyah Day นะทุกคน ผมได้แล้ว ว้าว my god เกินไปมุ้ย อุ้ยเฮียเกินว่ะทุกคน เสียไม่กี่เพชรเองนะ ได้แล้ว โอ้ยนึกว่าจะหมดเป็นหมื่นเพชร โอ้โหเกินไป มาซื้อเลย ซื้อหินอัพ ซื้อหินเลย ไม่ต้องกลัว ไอดีนี้นะครับ เป็นแสนนะครับ ไม่ขายแสนหรอก โอ้ยเฮียไม่อยากเชื่อนะทุกคน ผมจะได้ UMP เลย เดี๋ยวไปอัพดิ อัพยังวะ เปลืองให้กู ได้ยังได้ยัง โอเค อัพไปเลยเร็ว ต่อไปก็เลเวล7นะ เลเวล7เราจะอัพให้ตันเลยนะ อุ้ยไอเคมังกรกู โอเค โอเค อย่าเพิ่งตื่นเต้นไป โอเค สบายสบาย ยาวไกลทุกคน ยาวไกล ยาวไกล ไม่อยากจะเชื่อนะคนว่ามันจะได้เลย การันตีได้ขนาดนั้นเลย บาย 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 ผมไม่รู้ว่าได้ยังนะ ได้แล้วมึงนะ โอเค ขาดอีกแค่ไม่กี่ ไม่เท่าไหร่เองนะ เดี๋ยวไปซื้อต่อไป อุ้ยเพชรเยอะจัด เพิ่งเติมมาตะกี้นะคนที่เดอะฮันช็อปนะ เพิ่งเติมมาตะกี้ โอ้ my god ผมจะได้ง่ายๆคันนี้มันก็ไม่ได้นะ โอเค ผมอัพได้ละ yes อู้ AK มังกรเวล7วัดอัพไปเลยนี่ใส่เวล1เวล2เวล3เวล4เวล5จะใส่เหี้ยอะไรเวลไหนก็เรื่องมึง โอ้โห เย็ด เย็ดเป็ดอย่างเท่นะ โคตรตึงอะทุกคนดูดิ AK ขาวก็มี ป่ะ เราจะไปอัพ เจ้านี่กัน UMP นะ โอเคเราจะ โอเคแล้วก็กลับมานะครับตรงนี้ครับ เราจะมาสุ่มต่อ ไม่อยากเชื่อ UMP จะออกง่ายขนาดนี้ ไป ส่งไปเรื่อยๆไป ไม่อยากจะเชื่อนะทุกคน ผมจะได้ UMP ง่ายๆ ผมว่าจะหมดเป็นหมื่นเพชรนะ หมดเป็นแบบจะหมดตัวแล้วอะ แต่ไม่อยากจะเชื่อผมจะได้มาง่ายๆขนาดนี้ โอเคไปส่งไปส่งไป ส่งไปเถอะนะ ได้อยู่ได้อยู่ ให้จะสุ่มแบบเป็นสุ่มไปรัวๆเลยแล้วกันว่าจะพอไหมแบบครั้งเดียวได้เลยอะไรเงี้ยครั้งเดียวได้แบบเลเวล7เลยอะ ไม่อยากกับหมูอะครับ ผมมันเก่งอะ สุ่มไปแค่ไม่เท่าไหร่เองก็ได้ละ โอเคนะ ส่งไปส่งไป ยังกลัวเพชรจะหมด โอเค โอเค ต้องไปเติมเพิ่มแล้ว รู้สึกว่ามันใกล้จะหมดแล้วนะ โอเค ไปเรามาดูที่ว่ามันจะอัพทีเดียวได้หมดเลยปะ โอเค ตอนนี้เราก็มีอยู่100 กว่าเพชรนะ ถ้าให้นับนะ มันไม่พอว่ะ น่ารู้จากทรงแล้วไม่น่า มันน่าจะไม่พอ ซื้อเลย บูยาเดย์ป่ะ เอาอีก200แล้วกันนะ โอเค โอเคเอ้ยสุ่มกดดิ โอเค ตอนนี้เราก็ทำคลิปมา2คลิปแล้วนะ ไม่รู้จะทำที่อะไรดีก็ลงคลิปอย่างเดียวนะทุกคน ถ้าใครมาดูคลิปนี้นะ ก็ขอฝากกดไลค์ด้วยนะ โอเค โอเค 200 200 ไม่ใช่กูเสียเพิ่มนี้ก็ไม่เอานะ โอเคปะ น่าจะได้ละ ไป อัพไป เป้เป็นไง ได้แล้ว UMP เวล 7 มาเดะ มีเป้าทุกคน โอ้โหยังเจ๋งอ่ะ เพชรก็เกือบจะหมดเหมือนกัน เฮ้ยแต่เสื้อผ้าเราไม่มีว่ะ จัดปะ เออต้องจัดละ เดี๋ยวหาเสื้อผ้าหน่อยละกัน เสื้อผ้าเราไม่ค่อยมี นี่เสื้อผ้า เอาตัวนี้ดีกว่า นี่ เราจะเอาตัวนี้ เอ้ยตัว ถ้าสมมุติว่าเราได้ก็เอาตัวนี้ แต่ถ้าสมมติเราได้เยอะก็จะเอาตัวนี้แล้วกันนะ โอเคนะ เราไม่มีเสื้อผ้าก็ต้องใช้หน่อย โอเค ไม่มีเสื้อผ้าก็ต้องใช้หน่อย เอาหน่อยเอาหน่อยเอาหน่อย โอ้ พิมพ์เขียวออกหน่อยดิ พิมพ์เขียวไม่ออก ไม่เป็นไร โอเค สุ่มไปสุ่มไปสุ่มไป อู้เกือบได้แล้วนะ โอเค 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 รีบไปรีบไปรีบไป โอ้คือค่ะทุกคนมันไม่มีที่ขายเลยเหรอ แบบซื้อได้เลยนะทุกคน โอเคนะ ใครที่ไม่แค่นี้นะทุกคน